สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามา กางเต็นท์ที่ สวนพ่อเป๋อนะคะ ที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียมนะคะ นี่ข้างล่างก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ เด็กๆหลานๆเขากางตรงนู้นตรง ตรงหาดทรายนะคะ ส่วนเรา กางอยู่ข้างบนนะคะ เนื่องจากว่า ขี้เกียจขนของ รถก็จอดด้านข้างนะคะ วันนี้ พาพ่อมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วก็กำลังจะทำ ปลานะคะ ต้มปลาคัง นี่ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาปลาลงหม้อเลย โอ้ย ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ จะให้ดูภายใน ข้างบนก็จะเป็นสวนนะคะ สวนลำไย ปรื๊ด แผนกล้องให้ดูนะคะ แต่เราชอบมุมนี้ที่สุดนะคะ มุม ต้นมะขามคู่ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสามห้า น.นะคะ อากาศก็ ไม่ร้อน เย็นสบายนะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนอากาศมันก็จะหนาว พอไปอาบน้ำหนาวอยู่ปะ
เย็นไหมเย็นในคอย
เย็นค่อยๆพอว่ะ
เนี่ยพ่ออาจจะทำบุญนะ
ภูเขาด้านหน้าก็เป็น ประเทศลาวนะคะ นี่ ลาวกับไทยกั้นด้วยแม่น้ำโขงนะคะ ด้านหน้าของเราเป็นแม่น้ำโขง เดี๋ยวค่ำๆเราจะเดินไปนั่งเล่นกับเด็กๆนะคะ ตรงชายหาด เดี๋ยวทำกับข้าวให้พ่อกินก่อน ตอนนี้เราจะทำ ลาบปลานะคะ แต่ก็จะ ลวกหลายๆรอบนะคะ ยังไม่ได้ใส่ผักนะคะ สีสันก็ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก ต้มปลาคังนะคะ แล้วก็จะ ลาบปลาคัง เจ้าของที่นี่ใจดีมากนะคะ ให้มะขามหวานมากินด้วย นี่ เดี๋ยวลองชิมดู ว้าว หวานขนาดไหน อืม หวานดีค่ะ น้องเสื้อน้ำเงินนะคะ เจ้าของเขาก็จะเดินไป สอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ ถามว่าขาดเหลือต้องการอะไรบ้าง อย่างเราไม่มีเขียงมานะคะ เขาก็จัดหาเขียงให้เรา กระติกน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่มี เขาก็จัดหาให้ เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะ ถ้าเรามา หน้าฝนน้ำหลากน้ำมันก็จะเต็มเลยนะคะ ก็จะไม่เห็น เกาะ กลางน้ำนะคะ เกาะกลางน้ำก็จะเป็นโขดหิน ใส่มะนาวลงไปนะคะ อันนี้ลาบ ลาบปลาคังนะคะ เราจะไม่คนแรงเพราะว่าเนื้อปลาเป็น มันจะเนื้ออ่อนนะคะ ใส่มะนาว ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก ใส่ผงนัวเล็กน้อย ผงนัวไม่รู้ใส่ยัง ไม่ใส่ยัง เดี๋ยวใส่ผงนัวเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะ นิดนึง แล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน ว่าจะไม่คนอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ แซ่บยัง อือหือ อืมขอใส่น้ำเกลือนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ได้ เอาน้ำปลามาด้วยนะคะ ขอใส่เกลือหยิบนึง นิดนึง ก็ นี่เราก็ใส่ผัก ต้นหอม ผักชีที่เราซอยไว้นะคะ สะระแหน่ อือหือ เดี๋ยวจะใส่จานเลยนะคะ จะใส่จาน และนี่ก็คือ ลาบปลาคังของเรานะคะน่ากินไหม นี่บรรยากาศ ที่ แม่น้ำโขงนะคะกับลาบปลาคัง โอเค และเมนูต่อไปของเราก็จะเป็น ต้มปลานะคะ หัวมันนี่แหละอร่อยที่สุดพ่อชอบ แล้วก็มีพุง มีเนื้อด้วยนะคะ น้ำ ยังไม่เสร็จนะคะ โรยหน้า ด้วยผักก่อน เมนูที่สองต้มปลาคังนะคะนี่รสชาติจัดจ้าน แล้วก็มีแจ่วนะคะ ไปไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
น้ำที่ไทยนะ
อืม
ไฟไหม้ ลามมาเรื่อยๆ ให้ผมไปปกติมันก็ยังใหม่อยู่ข้างล่างติ
ตอนนี้หกโมงเช้าค่ะ หกโมงเช้า นี่ อืม และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ พระอาทิตย์ กำลังขึ้นนะคะ
เพชร เดินขึ้นมาเร็ว เอาไว้ล้างรถก็ได้